คือเข็มมิเตอร์ขึ้นสูง สรุปว่าขานี่คือขา E ขาไหนที่ค่าความต้านทานสูง หมายถึงเข็มมิเตอร์ขึ้นไม่สุด ขานี่คือขา C เข้าใจไหม C เพราะฉะนั้น ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ เราจึงได้ออกมาว่า ขา B เห็นไหม ขา B อยู่ด้านหงายขาขึ้นนี่ขา B อยู่ตรงนี้ ขากลางนี่จึงเป็นขา E ขา ด้านนี้จึงเป็นขา C เห็นไหม เห็นไหมว่าของจริงอยู่คนละเรื่องกันกับโครงสร้างนะ แต่โครงสร้างก็ยังเป็นอย่างนี้นะ เพียงแต่เขาวางไว้อย่างนี้เฉยๆ แต่โครงสร้างถ้าคุณผ่าออกมาปุ๊บมันก็ยังเป็นอย่างนี้นะ เป็นลักษณะอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราสรุปได้เลยว่า Transistor ตัวนี้คือชนิด P type P type นะ P type แล้ว ขา base อยู่ด้านซ้ายถ้าหงายขาชี้ฟ้า นะขา emitter อยู่ตรงกลาง ขา collector อยู่ด้านขวามือ เห็นไหมได้เรียบร้อย แล้วเบอร์เป็นไร ตัว A เห็นไหม 2SA 2SC อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะเป็น A เป็น B เป็น C เดี๋ยวเราจะรู้ทันทีถ้าเป็นคนมีประสบการณ์นะ เราจะรู้แล้วว่าใช้ในแรงไฟ ใช้ในวงจรขยายแบบไหนแบบไหนใช่ไหม อันเนี้ยโอเค เพราะฉะนั้นได้มาหนึ่งตัวแล้วก็จะตัดคลิปนี้ก่อน เดี๋ยวมันจะยาว